สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะเด้อช่อง Simon NL channel มื้อนี้ลูกข่อย อันมันจะมาเล่นขายของ เล่นขายของเฮ็ดน้อย เบิ่งพี่ Fenna ลูกข่อยบักตัวดื้อนี่มาส่องเบิ่งพี่เด้อนี่ค่ะ พี่ Fenna จะทำกับข้าวเป็นแม่ครัว
Kon, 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 kon.
ไปเฮ็ดกับข้าวซอยพี่ Fenna ได้ไป
Kon, kon. Au. Is klaar. Au.
ทำอะไรกินน้อ Fenna เอ้ย จะเอามาเสิร์ฟแล้วเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้ว เอาหยังมาให้กินน้อเบิ่งเด้อลูกข่อย
Kon,
ยังงั้นเฮ็ดกับข้าวอีหยังน้อ
Kon. Is het tomaten?
เอา กับข้าวอีหยังคือได้ตกจังซั่นเอาตัวน้อยๆเพิ่นซอยกันเฮ็ดแล้วแน่อยู่แนวกิน ซอยพี่ Fenna เฮ็ดกับข้าวแน่
Kon, kon, kon. Kon,
ลีลาการเฮ็ดกับข้าวลูกข่อย
Kon, kon,
มึงเด้อข่อยสิพาเจ้ามาเบิ่ง
Kon.
Fenna เฮ็ดกับข้าวอีหยัง โอ้เสิร์ฟเค้ก
Mama, mama.
โอ้เอาวางใส่เนาะวางใส่ วางใส่เนาะคุณหญิงค่ะ โอ้มีใส่ช็อกโกแลตนำบ่
Daar is chocolade. Daar.
คุณผู้เสียนอ่านเมนู ออเดอร์อีหยังออเดอร์อีหยังเนาะ
Blauw, nog één. Nog één. Nog één? Ja.
เว้าภาษาไหนฮอลแลนด์เด้อค่ะลูกข่อย
Ja. Ding, ding.
เอานางเบิ่งสั่งออเดอร์อีหยัง
Maar kijk, kijk.
ลูกค้าขาประจำ เอาแล้ว โอ้ยเค้กพังแล้วเนาะ เห็นบ่แม่ค้าสูนแล้วบัดที่นี่แม่ค้ามานั่งเก็บอันไหนเค้กเอาไปใส่เตาอบใหม่แล้ว เอามาเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ โตพูดแล้วลูกข่อย แกล้งพี่ พี่สาวเจ๊กับข้าวให้กินเฮ็ดอีกแล้ว สิได้กินบ่เนาะเค้กวันนี้นะ เอาแล้วลูกข่อยบักโตดื้อนั่น ทำแซ่บๆเนี่ยแม่ค่ะเอ้ยอยากกิน มื้อนี้บ้านข่อยฝนรินเด้อค่ะเด้ออันไอ้ลูกข่อยมันไปข้างนอกบ่ได้รินทั้งวันเลย อากาศ บ่เป็นใจพาไปเล่นข้างนอก พูดนักดนตรีอยู่หลัง เวที เฮ็ดกับข้าวสูตรใดน้อ อันนี้สุกแล้วบ่นี่นะเค้กเนี่ย ได้ใส่เตาอบไปแม่ค่ะ แม่ค่ะเอ้ยได้ใส่เตาอบหรือยัง ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดอย่างเดียว เตาอบก็อยู่ไสน้อ มีหอดแกงเห็ดตัวนี้ ลูกข่อยบอกตัวนั้นก็โอนเจ้าเบิ่งมันเฮ็ด
Ik ook.
เฮ็ดอีหยังหุ่นแม่ค้าเอ้ย ไปแล้ว แนวเล่นบ้านข่อยมันหลายหลายตัว อันลูกข่อย หุ่น โอ้ มักคักแนวเสียงดังๆ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเสียงดังเกินไป พุ่นน่ะพี่ Fenna เฮ็ดให้เบิ่งเห็นบ่นั่น ปิโนเขาค่อยดีดอก พอแล้วพอแล้วแก้วหูจะแตกแก้วหูจะแตกมามามา เอาแล้วแม่ค้ากลับมาเฮ็ดกับข้าว กลับมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่า เอาเบิ่งเฮ็ดหยังให้กินเบิ่งเฮ็ดดู เหมือนโตขี้ดื้อลูกข่อย ตีลังกาหัวสักเด้อน่ะเฮ็ดพิเรนแท้นั่นน่ะ เอิ้นเขาไปซอยอีก ค้นหาหยังน้อ สูตรหาเค้กบ่ แล้วของเล่นลูกข่อย หาหยังแม่ค้า หาหยังน้อขาดอีหยังขาดน้ำตาล ขาดเกลือ ขาดอีหยังน้อ เอ้าขาดอีหยัง โอ้ยสิได้กินง่ายบ่น้อ
Oké. Nee, ik wil niet. Oké. Ik hou niet.
พี่กำลังสิบุญอยู่ คนสั่งอาหารก็นั่งท่าแน่ ใจร้อนแท้ นั่นนั่น เสียงไฟไหม้บ้านคนอื่นเด้อบ้านข่อยฮ้องแวดแวดแวดอยู่นั่น
Ja.
ใส่ออกเบิ่งกับข้าวน่ะ
Horen.
อ๋อเสียงอันใด
Horen, ik kan niet horen.
ลูกข่อยถามว่าเสียงอีหยังเวิดเวิดเวิดเสียงอันไฟไหม้บ้านคนอื่น ประเทศฮอลแลนด์ถ้ามีเสียงอีหยังอันไหน อันฉุกเฉินจังซี่มันจะมีฮ้องจังซี่ล่ะ เอาเฮ็ดกับข้าวแม่ค้าเอ้ยบ้านเฮาบ่ไฟไหม้ดอก
Moet wij kijken?
หุ่นขี้สงสัยเอาลูกข่อย ว่าบ้านผู้ใดไฟไหม้ โอ้ยข่อยคือสิบ่ได้กินดอกเค้กลูกข่อยนี่แกงเห็ดมันไหม้ Fenna เอ้ยแกงเห็ดไหม้หม้อแล้ว Fenna เอ้ย ไปแล้วลูกข่อย ลูกข่อยอยากรู้อยากเห็นอีหยังไปทั่วทิศทั่วแดน บ่ว่าได้ยินเสียงอีหยังหรือว่าใน อีหยังก็สร้างลูกข่อยนี่ซอกแซกอยากรู้อยากเห็นคัก มาแล้วแม่ค่ะ แกงเห็ดไหม้แล้ว แกงเห็ดแกงเห็ด นั่งเฝ้าแน่เปิดเตาแก๊สซำบ่ล่ะล่ะ หาหยัง เอามาเสิร์ฟหยังอยู่ตรงนี้น้ำอิหยัง เบิ่งน้ำซ่าบ่
Koffie.
Coffee เอา พูดนะผู้นั่งเฝ้าเอาดื่ม coffee Simon Simon เอาบ่ Simon coffee coffee เอานี่
Koffie.
พี่พี่พี่ coffee กินแน่
Nee.
เอากินว่าเป็นแต่กินนมอย่างเดียววะ โอ้ยกินก่อนกระดึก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 โอ้ย แซ่บดีแซ่บดีแซ่บแต่ว่าไปเฮ็ดให้ว่า
Nog een.
นั่งเฝ้าเด้อนั่งเฝ้าเด้ออ่านหนังสือพร้อมแต่แม่ค่ะเอ้ย
Thee.
คือมาอารมณ์ดีเถอะอ่านไปพร้อมเอาเติมกาแฟให้พร้อม เอาเติมเติม ใส่น้ำตาลบ่
Thee.
ใส่โอซ่าบ่โอ้ยคนหนึ่งกินกาแฟให้กินซ่าอีกเนาะ โอ้ยกรึบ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 โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายเอาอีกแน่เอาอีกแน่หมดแล้วหมดแล้ว
Mama,
หมดแล้ว
Hetzelfde. Mama.
ใส่น้ำตาลพร้อมเด้อซิมอน
Kijk, is mama hetzelfde.
อีหยังเนาะ
Mama hetzelfde.
จะเล่นปิโนบ่
Nee.
ซิมอนจะส่งกาแฟไหนส่งซ้ายแม่
Water in.
เอาแล้วเอาแล้วเถียงกันแล้วบัดที่นี่เอา เอาผู้ใดจีกาแฟเอาไป
Of
เอาเฮ็ดตกแล้ว
Nee, mij. Mijn OV.
เห็นคนอันไปแล้วหุ่นไปหาลีแล้ว พี่สาวเครียดเล่นๆน่ะ ว่าน้องมาเฮ็ดกาแฟแต่ฟองเอา ได้ซิมอนแก้วเด้เอาแก้วมาให้แม่แน่ คนหาแก้วเบิ่ง เอามากินแน่กินแน่อ้ำอ้ำ กินแน่ เสร็จไปเค้กอ่ะ
Oké.
ใส่
Dan. Nee,
ซิมอนไปนั่งขาพูนเป็นลูกกันในลูกค้าต้องไปนั่ง เขาให้นั่งเขาให้นั่ง เออ นั่งสงบเสงี่ยม
Oh ja, dat ben ik.
ลูกค้าอีหยังคือบ่อยู่ซื่อเนาะ เอาแม่ค้าก็เป็นบ้าแล้วตัวนั้น ลูกค้าก็อยู่บ่ซื่อแม่ค้าก็สิได้เฮ็ดกินแล้วยามใดพุ่นจัดจานแล้ว จัดจานจะได้กินวันนี้บ่ล่ะ ลูกค้าหิวหลายๆเอาสเปนอันนี้หัวจุกใส่ปากแล้ว <laughs> รอถามว่าได้ <laughs> นางรอถามเบิ่งแม่ค้าคือลีลาแท้มันสิได้กินบ่วันนี้นะ เร็วๆหิวแล้วหิวแล้วหิว แกงเห็ดน่ะคือโดนแท้ เบิ่งแกงเห็ดลูกข่อย มันจัดจานมีหอดตำสบหุงหอดครกหน่อย เอามาเสิร์ฟแม่แล้วจะเบิ่ง ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง นี่หยังเค้กบ่
Ja, deze is lepel, doe maar eten.
บอกให้กินเลยเตี่ย
Eten maar nou is eten.
เอาถือไว้ให้ก่อน ปักเกินก่อน ถือก่อนถือก่อนถือสองมือ ถือสองมือจะปักเกินเอเติน กินอันเดียวก่อน
Moet die lepel eten.
โอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยเค้กอีกอันนึงคือตกลงแห่งสัตว์ล่ะ
Lepel moet eten.
โอ้ยทั้งแซ่บลงดินทั้ง
Zo moet de lepel eten.
ลูกข่อยบอกว่าใส่ซ้อนกิน
Maar moet de lepel vis aan.
พูนมันบอกข่อยเอาซ้อนหยิบกินเอา ใส่มือซะ
Moet jij met even de lepel vis aan. Zo moet even
โอ้บอกว่าใส่มือน่ะมันสกปรก
Kijk.
มามามาใส่ซ้อนกับใส่ซ้อน โอ้ย มันบ่ได้กินดอกขุนมันลงไปหาอันผู้ลูกค้านั่งเฝ้าอยู่พุ่น
Moet de lepel. Kijk maar, kijk ik eten.
เอากินกินซิมอนอ้ำอ้ำ
Eten, mama, kijk.
เอามาเบิ่งลูกข่อยว่าให้กินจังไสกินจังได เอาตักจังซั่นเลยติ แซ่บบ่ โอ้แซ่บแล้ว เอาอันนี้อิหยังได้เค้กอะอีกชิ้นหนึงไปใส่ พอหรือยังแม่ค่ะเอ้ยวันนี้เฮ็ดกับเขาวลูกข่อยอันอีกคนนึงอันขึ้นไปอัน เทิงข้างเทิงแล้วเด้อวันไหนไปหาเล่นรถ บ่ลูกข่อยคนนั้นที่สองบ่มักเล่นขายของปานใดบ่มักเล่นแบบผู้หญิงมักเล่นขับรถเล่นอีหยังที่แบบมันๆ เอาสวัสดีในพี่ๆน้องๆเพิ่นแหน่ศิลาเพิ่นไปแล้วแม่ค่ะ สวัสดีเพิ่นแหน่ ว่าอีหยังก่อนนั่น เอาเต้นก่อนตะตะติงติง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 เสียเสียลูกข่อยสีธัญญาเขารับบ่นอตะตะติงติงตะติงติงฮะบอกแล้ว บอกแล้วลูกข่อยเสียเสียงไงเอามาสวัสดีพี่น้องเพิ่นแน่เร็วๆเขา เร็ว สวัสดีพี่น้องแน่เยอะของอันนะ สวัสดีพี่น้องเพิ่นแน่ ฝากช่องกับเพิ่นแน่ช่อง Simon NL channel นะ ปินโนหน่อย อันนั้นก็วนไปวนมาลูกข่อยคนหน่อยหิวนอนแล้วล่ะเบิ่งทรง ดูดหัวจุกแล้ว ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่เขามารับชมมัน ช่องน้อยๆฝากกันติดตามมันในช่อง Simon NL channel เด้อแน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของข่อยนะเด้อผู้ใดฮักก็กดกระดิ่งให้แน่ผู้ใดไหนถูกใจก็ ต้นบักกูดต้นบักข่าให้แน่เด้อค่ะเด้อฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อจะเป็นแรงใจให้กันสู้ต่อไป ไปซาไปเร็วก็ <laughs> ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย เบิ่งลูกข่อยพี่น้องเอ้ย พวกเจ้าว่ากันเบิ่ง เป็นตาหนวกหูบ่พี่น้องเอ้ยเจ้าเบิ่งลูกข่อยมักม่วนคักม่วนแน่ คนหนึ่งก็ร้องคนหนึ่งก็เล่นกีตาร์โอ้ยนอนบ้านข่อย จ้ากับเพลงอีหยังดอกเด้อ ร้องบ่มีจังหวะ เป็นตาเมื่อยตลาดให้เพลงอีหยังเนาะ โอ้ย